เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรีวิว DX Oneness Raise Buckle นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัว DX นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวสินค้าชิ้นนี้นะครับมีการออกมาเป็น PDX เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คือเหมือนกับของ DX นะครับ ซึ่งในกล่องของแบบ DX เนี่ยจะได้การ์ด Ride Chemy ของ Series Geats นะครับกับตัว Oneness Raise Buckle แล้วก็มีแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าตัว Core ID ก็ต้องซื้อแยกนะครับ ได้มาจากแคมเปญของโรงหนังนะครับ ผมก็ได้มาเช่นกันนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิว 2 อย่าง ซึ่งมันก็คืออย่างเดียวครับเพราะมันคือร่างเดียวกัน แล้วก็เนื่องจากว่ามันมีการออกมาเป็นแบบว่า PDX แล้วเนี่ย ผมก็จะทำการขายสินค้าชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามารีวิวในฉบับ DX ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ แต่ว่าอีกสักพักผมก็จะนำไปขาย อันนี้ก็คือ Oneness Raise Buckle นะครับ แล้วก็อันนี้การ์ด Ride Chemy นะครับ ไอตัวฐานนี่ไม่มีนะครับ อันนี้ผมเอามาใส่เองตัว Oneness เนี่ยนะครับ อันนี้ต้องใส่ถ่านนะครับ ตัวระบบของมันเนี่ยมีแค่การกดตรงนี้นะครับ คือในหนังมันจะมีเหมือนว่าเอาการ์ดเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะมองเหมือนว่ามีสแกนไม่ใช่นะครับ เวลาเราแบบเสียบไปปุ๊บเราก็ต้องเหมือนกดแอบกดนิดนึงอ่ะให้มันมีเสียง ตอนนี้ผมทำการใส่ถ่านตัว Oneness Raise Buckle แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาการ์ดตัวนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับผม อันนี้เป็นการ์ด Kamen Rider Geats นะครับแบบ Ride Chemy แบบว่า มีตัวละครในซีรีส์ Geats นะครับไม่ต้องไล่แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งการ์ดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบ PDX ก็มีการแจกเช่นกัน อันนี้เป็นซองห่อใสนะครับ ผมทำการกันไว้เพื่อว่าเดี๋ยวมีรอยขีดข่วนนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามารีวิวก็ต้องให้มันเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็การ์ดเป็นอะไรที่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าออกมาเป็น PDX ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัว Oneness Buckle เนี่ยมันก็จะลงสีได้สวยแบบ ต่างกับ DX แน่นอนนะครับ ส่วนตัว DX นะครับถามว่ามันได้มาจากอะไร มันได้มาจากหลายวิธีนะครับ มันก็จะมีขายแบบแถมพร้อมกับ Gotchard Driver แบบซื้อแยกแบบผมนะครับ ซื้อเป็นแบบกล่องก็คือขายที่หลัง ลูกเล่นของมันนะครับ ตัว Design Driver เนี่ยจะมีหน้าที่เป็นแค่ตัวแสง คือแสงที่ออกมาแต่ว่าจริงๆ ไม่ต้องใส่ถ่านอย่างผมอ๋อไม่ใส่ถ่านก็ไม่เห็นสีเลยคือใส่ถ่านเพื่อให้มันเล่นแสงอย่างเดียวครับ แต่ว่าตัวเสียงจะมาจาก Oneness หมดเลยคือถ้าผมกดตรงนี้3รอบก็คือเล่นเสียงครบแล้วนะครับ จริงๆมันไม่มีอะไรเลย คือร่างมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือเราต้องใส่ Oneness ฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีตัว Core ID นะครับ Core ID Geats Oneness อันนี้นะครับ มันก็ เป็นสติกเกอร์นะครับใส่ <laughs> นะมันไม่ได้สวยขนาดนั้น ส่วนในฝั่งของอันนี้เป็น DX นะครับ DX ของ Geats 9 เนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ถ่านก็ได้ครับ เพราะเราใช้ฝั่งที่ไม่ได้ใส่ถ่านนั่นเอง คือใส่เพื่อให้มันครบไปงั้นแหละครับ อ๋อดึงไงวะเนี่ย คือเราใส่เพื่อให้มัน ครบร่างของมันนะครับ คือเราใส่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นหัวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ คือใส่ให้มันครบครบไปงั้นนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ Review DX Oneness Raise Buckle นะครับในสินค้าตัวนี้นะครับมันนำออกมาขายแรกๆผมซื้อมาในราคาที่แบบท่านผู้ชมเข้าใจว่าเวลาเราซื้อช่วงแรกๆมันจะราคาสูงมากแต่ว่าพอแบบผ่านไปนานๆปุ๊บแล้วมีตัว PDX ออกมาอีกนะครับราคาตก เกินครึ่งอะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถามว่าลูกเล่นมันดีไหมมันก็จริงๆส่วนของลูกเล่นไม่ได้ดี <laughs> มากเท่าไหร่นะแล้วก็สีไม่ได้เมทัลลิกหรืออะไรนะครับเพราะว่าสีมันก็พลาสติกอะครับคอยดีเนี่ยก็เฉยๆครับ <laughs> มันมีดีแค่ความว่ามันเป็น limited เท่านั้นเองนะครับของส่วนของ Core ID ส่วนอันนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ปัจจุบันหาซื้อได้อย่างราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง นะครับก็ลองหาดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะแบบไม่อยากเก็บ PDX เพราะมันราคาแพงหรือว่าไม่ชอบเสียงนักแสดงหรือไม่ชอบเรื่องของลูกเล่นที่มันเยอะมากเกินไปก็ซื้อแบบ DX ให้หมดอย่างเงี้ยก็หาซื้อได้นะครับผมไว้ถ้าผมได้ PDX มาหรือว่าเอาไม่เอาอีกเรื่องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้น่าจะขายนะครับแต่ว่าเดี๋ยว PDX นี่ก็น่าจะซื้อแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะอาจจะไม่ใช่ช่วงของออกอาจจะมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับรีวิวสินค้าที่ค่อนข้างจะออกมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ออกมาจนแบบมีคนสนใจ PDX มากกว่าแล้วแต่ว่าผมก็อยากจะรีวิวก่อนที่จะถูกขายออกไป <laughs> นะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมไลค์และคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเผื่อผมจะได้ อยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยก็บอกมาได้นะแต่ว่าก็อยู่ที่ว่าผมจะรีวิวไหมอีกเรื่องด้วย <laughs> นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ